สวัสดีค่ะ พบกันช่วงสุดสัปดาห์นะคะ กับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำกับฮั่วเซ่งเฮงนะคะ เย็นวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ สัปดาห์นี้ราคาทองคำก็ยังเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ห้านะคะ พูดง่ายๆว่าเปิดมาปีใหม่ราคาทองขึ้นทุกสัปดาห์เลย เอ่อ สัปดาห์นี้นะคะ ราคาทองคำขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ สอง เดือน นะคะ ราคาทองคำยังได้รับปัจจัยหนุนนะคะ จากที่ตลาดมีการคาดการณ์นะคะ ว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีการใช้นโยบาย ที่เรียกว่า คิว อี นะคะ เร็วกว่าที่ตลาดกำหนดก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าการแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ เขาก็ออกมาพูดนะคะว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังคงเปราะบางนะคะ วิกฤตหนี้ในยุโรปเนี่ยอาจจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจสหรัฐ แต่เขาก็จะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อป้องกัน วิกฤตหนี้ของทางยุโรปที่จะมากระทบกับเขานะคะ ซึ่งตรงนี้ตลาดก็เหมือนกับว่าตีความนะคะว่าสหรัฐก็คงพยายามที่จะใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะคะ ทุกวิถีทางเลยนะคะ ขณะที่ทางยุโรปนะคะ การประมูลพันธบัตรนะคะของหลายๆประเทศในยุโรปไม่ว่าจะเป็นสเปนฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ทางโปรตุเกสนะคะ ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากนักลงทุนนะคะ แล้วก็อัตราผลตอบแทนก็ลดต่ำลงมาต่อเนื่องมาตลอดนะคะ ตั้งแต่ที่ประมูลมาต้นปีนะคะ อัตราผลตอบแทนก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ฝั่งของกรีซเองนะคะ การเจรจาหนี้กับภาคกับเจ้าหนี้ภาคเอกชนนะคะ ซึ่งตลาดก็มีความหวังเต็มเปี่ยมเหลือเกินนะคะ ว่าการเจรจาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเจรจามา สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ ยืดเยื้อแต่ว่าน่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้นะคะ ประเด็นเหล่านี้นะคะล้วนเป็นปัจจัยบวกสำหรับราคาทองคำที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นสูงสุดในรอบ สอง เดือนนะคะ ถ้าเทียบทั้งปีนะคะ ราคาทองคำขึ้นมา สองร้อย ดอลลาร์แล้วนะคะ หรือว่าให้ผลตอบแทนประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครลงทุนในทองแท่งในประเทศนะคะ ตอนนี้ก็กำไรมาประมาณ สองพันสองร้อย บาทนะคะ เมื่อเทียบกับ สิ้นปีที่แล้วนะคะ นักลงทุนก็น่าจะมีความสุขกับการลงทุนในทองคำนะคะ ปีนี้ก็กำไรกันทั่วหน้าทีเดียวนะคะ มากน้อยแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือวันที่ หกถึงสิบ กุมภาพันธ์นะคะ ก็จริงๆถามว่าทางท่านยุโรปนะคะ อาจจะ ประเด็นที่มีผลกระทบนะคะเรามองว่าน่าจะเป็นทางกรีซมากกว่านะคะตลาดอาจจะลืมลืมเรื่องกรีซไปนะคะแต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะตลาดคงให้ความสนใจกับกรีซเป็นหลักนะคะซึ่งวันจันทร์นะคะก็จะมีการประชุมของทางรัฐมนตรีคลังของทางกลุ่มยูโรโซนนะคะเขาจะ มาพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือ นะคะทางด้านการเงินกับกรีซรอบที่สองนะคะว่าจะให้ความช่วยเหลือหรือเปล่านะคะที่ผ่านมากรีซปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดตามที่เขาบอกหรือเปล่านะคะแต่ตลาดก็บอกว่า กรีซเขาก็ยอมที่จะเจรจากับเจ้าหนี้นะคะที่จะ haircut ลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำนะคะนั้นทางยูโรโซนน่าจะยอมอนุมัติเงินช่วยเหลือนะคะแต่มันก็มีนะคะนอกจากเรื่องนี้มันมีเรื่องอื่นอีกนะคะที่ทางกรีซนะยังต้องปฏิบัติอย่างเข้มงวดนะคะเพราะว่าทางหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของกรีซเนี่ยก็อยู่ระดับประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป้าหมายปีนี้ก็คือต้องลดลงเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนั้นในส่วนของมาตรการอื่นๆยังคงจำเป็นที่เราต้องทำนะคะที่ผ่านมากรีซก็พยายามเหลือเกินนะคะที่จะปฏิบัติตามทาง ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็เพื่อแล้วก็ทาง อี ยู นะคะเพื่อที่จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะแต่เข้าใจว่าทาง อี ยู แล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะก็คงค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะคะแล้วก็คิดว่าวันจันทร์นะคะเขาจะประชุมประมาณช่วงบ่ายสามโมงเป็นต้นไป นะคะคิดว่ายังอาจจะไม่ได้ข้อสรุปตรงนี้นะคะประเด็นตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ กดดันนะคะทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยมีโอกาสอ่อนค่าลงนะคะแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์นะคะกดดันกับราคาทองว่าอาจจะมีการปรับฐานลงในช่วงต้นสัปดาห์ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนทางยุโรปนะคะนอกจากเรื่องการประชุมของทางรัฐมนตรีคลังยูโรโซนแล้วนะคะวันพฤหัสนะคะมีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปนะคะในส่วนของอัตราดอกเบี้ยน่าจะตึงไว้ที่เดิมก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับที่ถือว่าต่ำสำหรับทางกลุ่มยุโรปนะคะเพราะว่าเขาก็ เป็นระดับที่เขาใช้นะคะในช่วงที่เกิดวิกฤตในช่วง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ช่วงนั้นนะคะ นอกจากประเด็นเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะต้องดูว่าทางทางการทางยุโรปเนี่ยจะมีการออกมาพูดอะไรนะคะหรือว่าจะมีการออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อแก้ไขวิกฤตหนี้ในยุโรปหรือเปล่านะคะเพราะว่าจริงๆทางการกลางยุโรปเนี่ยก็มีผลนะคะหรือว่ามีอิทธิพลในการที่เข้ามาช่วยเหลืออาจจะช่วยเหลือในทางด้านสภาพคล่องก็ได้นะคะที่ผ่านมาทาง อี ซี บี ก็มีบทบาททีเดียวนะคะประเด็นนี้ต้องติดตามนะคะถ้าไม่มีมาตรการอะไรออกมาก็ไม่ได้มีผลกระทบกับราคาทองคำนะคะแต่ถ้าเกิดมีมาตรการออกมาก็น่าจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ในช่วงปลายสัปดาห์นะคะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะมองแนวต้านของราคาทองคำให้ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะซึ่งถ้าผ่านทะลุขึ้นไปได้นะคะก็จะเห็นแนวต้านของราคาทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ถ้วนๆเลยนะคะส่วนแนวรับนะคะเบื้องต้นให้ให้ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะซึ่งแนวรับตรงนี้นะคะเรามองว่า เป็นแนวรับที่ทองคำน่าจะรับอยู่นะคะสังเกตที่ผ่านมานะคะว่าราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะแล้วก็แนวรับนะคะก็จะยกตัวสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ ต้องบอกว่าทิศทางราคาทองคำเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นนะคะแต่ว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างนะคะเพราะอย่างที่เรียนไปแล้วว่าราคาทองคำปีนี้ขึ้นไปสองร้อยดอลลาร์แล้วนะคะ ในส่วนของการลงทุนนะคะถ้าเกิดใครมีกำไรก็อาจจะขายออกไปบ้างนะคะบางส่วนนะคะเพราะอย่างที่เรียนไปว่าทองแท่งก็กำไรก็ประมาณ สองพันสองร้อย บาทแล้วนะคะเราก็รอจังหวะที่ราคาอ่อนตัวก็อาจจะเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ